ครับเตือนเกมนี้นั้นมีทั้งเลือดทั้ง โมเมนตัมตกใจและอะไรต่างๆเพื่อ ประสบการณ์ที่ดีเล่นในที่มืดและใส่หูฟังซะ สวัสดีครับผมกาย castgame ฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Salt Order ก็คือคำสั่งของเกลือนะฮะเกลือใช่เกลือที่พวกที่พวกมึงเคยกินกันอะเกลือที่พวกมึงเคยได้ตอนที่พวกมึงสุ่มแล้วก็ได้ของเกลือเกลือนั่นแหละนะฮะโอเคเอาเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับมันเป็นเกมตัว demo นะฮะ demo ในที่นี้หมายถึงเกมทดลองเล่นนะฮะ แน่นอนว่ามันเป็นเกมแนว horror indie นะฮะแน่นอนว่าผมจะลงช่วง แค่อังคารกับพฤหัสเท่านั้นนะฮะส่วนไมค์ครับใครชอบดูอย่าลืมอ่าไปที่โบสถ์ก่อน ก่อนที่จะมีเสียงกระดิ่งครบสี่ครั้งนะฮะโอ้โหมาเริ่มกูเลยเหรอ อ้าวได้เกลือด้วย อ๋อนี่เอาเกลือมาเขียนเขาบอกว่าต้องเขียนมาให้ปีศาจมาปะ เสียงอะไรอะ่ะ คือจะบอกว่าระวังปีศาจ ห้ามมาไอสัตว์ อืมเอาเขียนเกลือมาอย่างนี้เลย โว้วโว้วโว้ว อย่ามาด้วยคือจะบอกว่าเกมไมค์ครับมันตัดยัดมากก็ถ้าใครรอได้รอนะครับผม อะไรวะอุ้ยเสียงระฆังไปแล้วนี่ว่ะสเต อ๋อเกลือมันไม่สามารถทำให้โมกมันหยุดได้ตลอดไปนะ ชิบหายละ อือ เหมือนไม่มีใครบางคนล็อกอยู่ ต้องตามเลือดไปนะฮะ โอเคตามเลือดไปตามเลือดไป ไอ้เหี้ยโอ้โห อย่านะครั้งที่สองแล้ว เฮ้ย เอาเกลือวางไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยด้วยทรัพย์สินและเงินทอง เฮ้ย แม่งดิ คือถ้าเปิดถ้าถอยหลังมันมันจัดเราเลยอ่ะ โอเค โอเคโอเคเราเก็บเกลือกัน อ่า พยายาม พยายามวาดนะครับผมแล้วก็อุ้ยเหี้ย อืมอืม อืมอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะเขาบอกว่าเกลือมันไม่สามารถ โหมันหรือสามารถหยุดตรึงมันไว้ได้ตลอด เฮีย มึงมาเป็น Slender Man ไม่ใช่มาเป็น เอส ซี พี แก โอเคเรามาถึงจุดที่เอาเกลือได้โอเค ต้องเราต้องมองมันก่อนปะ อย่าให้มันจับเราได้ เออแบบนี้ไว้ ขอว่าน่าจะปลอดภัยกับเราเยอะ ถ้าเราเจอปีศาจดักหน้าเนี่ยอุ้ยเหี้ย โอเค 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 เกลือหมด ชีพหายแล้ว ระฆังตีไปแล้วอุ้ยอุ้ยมันใกล้ มันใกล้ชิดซะเหลือเกิน กูต้องมองถอยหลังแล้วเล่นไปเลยเหรอ โอ้โห เกลือนี่ก็หมดเร็วเหลือเกิน นะฮะ เดี๋ยวเราขอขอ ขอเก็บเกลือกัน กัดก้อนเกลือแดกแม่งไอ้สัตว์ฮะ เนี่ยไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย ไม่ชอบที่มันกระตุกเลย คือเกมมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเข้าใจปะโอ้โหย อืมโอเค โอเค โอเคมันต้องดูตลอด ซ้ายขวาหน้าหลัง มีไหม ไม่มีมาไม่มีมา โอ้ นี่มันนี่มัน Dark Souls หรือเกลือโซวะเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ Dark Souls หรือเกลือโซหรือเกลือโซ ฮะ ฮะอย่าเข้ามานะ มึงอย่าเข้ามานะ ไอเวนนี่ ก็มันเป็นเกมสั้นๆนะฮะอย่าไป อย่าไปคิดอะไรมาก อ่ามันเป็น horror อินดี้มันต้องวาง แนวแนววาง วางเกลือนะฮะ เป็นเกมแนววางเกลือ อย่ามานะเจอก้อนเกลือ ยังโชคดีที่เจอก้อนเกลือ โอ้โหมันไม่มีเกลือแล้ว มันไม่มีเกลือแล้ว นะจ๊ะ พ่อหนุ่มน้อยหอยสังกะลิงทิงลิงดิงแบงโอ้โหมันใกล้เหลือเกินมันอ๋อ ทำไมมันยากจังวะ ทำไม it's so complicated ไอ้เกมที่อะไรมันยากขนาดนี้เนี่ย กับการแค่กูเข้าโบสถ์แค่นี้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ฮะ Why is so complicated man ฮะ เออทำไมมัน so complicated จังเลยหืม สงสัยต้องหาทางโกโกงเกมนี้ละ ไม่ถึงโกงเกมนี้จริงๆเนี่ยเพราะว่า เพราะว่า ไอ้พวกนี้มัน มันจัดให้ยากอยู่แล้วใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ อุ้ยเหี้ย อืมอืมอืมยังไงล่ะ ยังไงล่ะยังไงล่ะ โอเคโอเคโอเค อ่าฮะ เอาไปแดกสิ โอ้ God damn it Damn man ไม่เคยคิดว่ามันจะยากขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ยโอเคถ้ามันยากขนาดนั้นกูไม่เล่นก็ได้ เดี๋ยวถ้ากูโดนอีกกูออกแล้วไอ้สัส เออ เออ อืม อืม โอเค ถ้าแบบนี้มันจะไม่เข้ามาหาเราระยะหนึ่งเลย ต้องรีบไปนะฮะ จะมา เออระเหอลอยชายไม่ได้ โอเค อ่ะ ต้องหา ต้องหาไอ อะไรอ่ะ ไอที่มันเป็นเอ่อต้องหาบัตรหลวงให้เจอ นะฮะ โอเค กูดอนวิดิตละ โอเค เกมแม่งยากเกินไป ไม่อยากจะเล่นละ โอเคฮะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผม ก็ <laughs> ครั้งต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามดูนะฮะ เป็นเกมพักสมองคนเล่นนี่แหละไอ้เหี้ยไม่ได้พักสมองใครเลยไอ้ห่าแต่ก็ไม่ได้พักสมองนะเกมมันก็ยากชิบหายเดินไปบอกเลยได้ปะเอ้ย ได้นี่หว่า โอเควันสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย